สมาธิสั้นแก้ยังไงครับ ฝึกสติให้มาก อย่าไปนั่งสมาธิ เดินจงกรมให้มาก มีสติให้มากตั้งแต่ตื่นอนุโมทนา อะไรก็ตามที่ทำแล้วจิตใจเราดีขึ้น กุศลเจริญขึ้นรีบทำ อะไรที่ทำแล้วอกุศลเจริญขึ้นอย่าทำ เพียรละอกุศล เพียรเจริญกุศล นั่นแหละ ผู้มีปัญญาย่อมใช้ชีวิตอยู่กับการเพียรเจริญกุศลและอกุศล อกุศลเกิดขึ้นทิ้งมันให้ไว อย่าปล่อยให้อกุศลนี้พอกพูนในจิตใจ แล้วทำยังไงเราจะทิ้งอกุศลได้ไว ก็กลับมาอยู่กับลมหายใจ กลับมามีสติรู้เนื้อรู้ตัว กลับมาอยู่กับพุทโธ นี่ไง เมื่อเรามีสติกุศลก็เกิดขึ้น สติปัฏฐานสี่จึงเป็นกองกุศลอย่างแท้จริงนะดีกว่าหายใจทิ้ง หายใจไปก็รู้ลมหายใจเข้าออก กุศลก็เกิดขึ้นแล้ว คนอื่นอยู่ ถ้าคุณจะนั่งสมาธิเดินจงกรมคุณต้องทำให้ได้มากวันละ 4-6 ชั่วโมง มันจึงจะได้ผลนะ 4-6 ชั่วโมง หลวงพ่อพุธบอกว่า 4 ชั่วโมง หลวงปู่จันเนนบอกว่า 6 ชั่วโมง แบ่งเวลาเลยนะ แต่ถ้าทำสมาธิไม่ได้ 4-6 ชั่วโมง คุณฝึกสติให้ได้ในชีวิตประจำวันตั้งแต่ตื่นยันหลับ รู้สึกตัวบ่อยๆ การรู้สึกตัวบ่อยๆตั้งแต่ตื่นยันหลับ มันเป็นสัมมาสติ ที่มันสะสมไว้แล้วเกิดสัมมาสมาธิ ที่มันสะสมไว้เมื่อน้ำหยดลงตุ่ม แล้วมันจะทำสัมมาสมาธิเป็นเหตุให้เกิดปัญญา